โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมเพิ่มซ่านะหรือเกม Minecraft เนี่ย วันนี้เราจะมา เล่น hardcore นะอยู่กับใครเอ่ย Winner เออบอกให้เลย winerwin
นวินอะไร
หมาเพียบเลย อาจจะมี sound อะไรแปลกๆ ก็ขออภัยนะ แต่แต่ก็ดีอะผมชอบ ดีกว่าเพลง Minecraft แล้วกัน ได้ยินป้าแทน เอ้ย เออวินนั่นแหละ
ได้ยิน
กฎคือห้าม ที พี ห้ามอะไรทั้งสิ้น ประมาณนั้นแหละ แทนอยู่ไหน
ตัดไม้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวหาที่เหมาะๆสร้างบ้านนะ เราจะมาดูกันว่าเราจะมารอดได้กี่ไนท์นะ
สามสิบหกอัน
ได้แล้ว
นอนนี่อะไรนะ
บังเกอร์
เออชีวิตนี่มังเกอร์เหรอ
เออ บังเกอร์ ทำไม
เดี๋ยวกูเติมได้ไหม
บังเกอร์ อะ อะไรนะ
เดี๋ยวเติมได้ไหมมีไม้สามหกอันนะ
ไม่เอา ไม่ต้องเติม
เอาไป
ไม้มันคนละสีกันไม่ได้
ให้ให้ มันให้โอ๊กกับไม้โอ๊กเอา
มันคนละสีกัน
เอาเอาไปเถอะ
อยู่แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาแทนเราวาง crafting table ตรงนี้ละ อุดรูโบได้ อืม เอาแทนฝากขุดเหมืองหน่อยดิ เฮ้ยโทษโทษโทษเผลอตี โอเค แทน ฮัลโหล
อ้าวนี่คือไหนวะเนี่ย แต่มีมุก จึ๊บ
คืนแรกเราจะรอดไปได้หรือไม่นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ดูจากสภาพแล้วนะ น่าจะรอดได้สักสามเดย์นะ เพราะอาหารเราใกล้หมดแล้วนะ ต้องทำใจนะ ต้องทำใจครับ อาหารใกล้หมด เออ เฮ้ย เจอบ้านแม่มด เจอบ้านแม่มดแทน แทนเราเจอบ้านแม่มด เราสำรวจแล้วนะแทน ไปแล้วบ๊ายบาย เจอบ้านแม่มด แทนเราได้บ้านใหม่แล้วแทน ฮัลโหล ฮัลโหล แทนเราสร้างบ้านเสร็จแล้วแทน มาเอา ดีกว่าบังเกอร์เราเยอะแทน ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยิน
แทนเราสร้างบ้านใหม่แล้วแทน ดีกว่าบังเกอร์เยอะ ทุบของจาก
มันก็เลยเยอะ
ปล่อยบังเกอร์ไว้เงี้ยแหละ ทิ้งละ
เออนนท์เดี๋ยวผมบอกแล้วก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวคลิปนี้เสร็จผมไปนะ
เออ ไปเลาะบังเกอร์ทิ้ง ไปนี้นี่นี่ ย้ายบ้านย้ายบ้านแทนเราเจอบ้านที่ดีกว่าแล้วแทน มาตามมาแทน แทน แทน
หืม
จะมาปะเนี่ย
อะไร
ไม่ต้องตัดไม้แล้วแทน ไม่ต้องตัดแล้ว
ถึงจบคลิปนี้
ไม่ต้องตัดแล้วแทน ตามมา ตามมา จะตามไม่ตามแทน
อะไรเป็นอะไร
ตามมาตามมา ไม่ต้องไปตัดไม้แถวนี้นะ
ข้างนอก
ผมปลูกเห็ดเอาไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปตัดตรง
วาย
ไปตัดตรงที่มันไม่มีเห็ดอะเออ นี่แทนบ้านเรา
เก้านะ
สวยงาม เออ นี่บ้าน
โอ้สร้างมาสวยเลย
นะ
สร้างมาสวยเลย นอนได้ที่นอนมาแล้วอ่ะ
แต่มันต้องใช้สองอันไง
งั้นใครจะเอาก็เอา
แทนอาหารเราใกล้หมดแล้วล่ะ
ใครก็ใกล้หมดเช่นกัน
รีสปาวไม่ได้แล้วแหละ เราเรา
ดูเหมือนเราจะตายกันเพราะอาหารนะ
เราคงจะตายคืนแรกแล้วแหละแทน
มันจะอยู่ไม่รอด
แล้ว
ซีรีส์คงจะจบเร็วอีกแล้ว
เราคงไปไม่ถึงในสองในสามหรอกเพื่อน จบเนี่ยแหละ จบแม่งตั้งแต่ในแรก
ผ่านในแรกก็บุญแล้วเพื่อนเอ้ย
เออ อืม
อาหารเหลือแหละ
สามขีด
โอ้ย กูหกขีด
ชะตา
หรือเราจะเกลียนกันดีเพื่อน
ชะตากรรมแตกต่างกันเยอะ วิ่งไม่ได้แล้วหิว เดี๋ยวท่านผู้ชม นะ ผมขอตัดคลิปแป๊บนึง โอเคครับ มาต่อกันเลยอาหารเหลือเหลือขีดครึ่ง แทนขอ
อ่าอ่า มีแค่นี้
เอามาจากไหนวะ
ถ้ากูไปฆ่านู่นน่ะเดินมาแต่ได้เนี่ย
เออ ขอบคุณ ขอบคุณ เฮ้ย แอปเปิลหล่นแล้ว เย้
โอ้ยหมดแล้ว เหลือชิ้นนึงแหละ
โอเค เฮ้ย ขอบคุณมากแทน
แต่น้องเรื่องของกู
แทนต้องไปหาอีกเตียงหนึ่งอ่ะ จะได้นอนได้ มันไม่หลับแทน
มีของแถมไหมล่ะ เดี๋ยวกูมาแต่แล้วคนเยอะ กลับไม่ไม่ติดกู โอ้ยนน
อะไร โอ้
กูเจอเพื่อน
อะไรนะ
คืนแรกเราจะตายเดี๋ยวนี้
เรามีโทมาฮอคอยู่ เราไม่กลัว ฟาดหน้ามัน ฟาดหน้ามัน บ๊ายบาย
ได้ของแถมอันนึง
ผมได้มาสองอันแล้วแทน กลับบ้านแล้วแทน เราจะได้รวมกัน กลับบ้านเร็ว ว้ายแทน แทนเอาไปหนึ่งอัน เอ้ย เอาไปสองอัน เอาไป
มีสองอัน
เออ เร็ว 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 เฮ้ย เดี๋ยวไปเอา
โจ้
เดี๋ยวไปเอาถ่านที่เผาเอาไว้ก่อน เอ้ย สร้างประตู ไม่ได้ถ่านมาแล้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปจุดไฟรอบบ้านแป๊บนึง จะได้ไม่มีอะไรเลย
นอนมาแล้ว เจ้าแต่นอน
นี่วางวางวางไว้ตรงนี้เลย วางแบบตรงริมเนี่ย เออ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ นี่แทนแทนโยนมา โยนมาให้เรา ไม่เอา ไม่ใช่แบบนั้น เอามา โยนมา เออ ถอยไป ถอยไป ถอยถอยถอย จะวางตรงนี้ เออ นั่นแหละ นอนแทนนอน เดี๋ยวครับประตูบ้านสร้างบาริเคดแป๊บนึง
นอนนอนนอน
นอน
แย่แล้ว
โอ้ยนอน รอดไหนแรกแล้วแทนอู้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ รอดไหนแรกแล้วนะครับ โอเค
เดี๋ยวดูในสองมันไปละ
เจอกัน เดี๋ยวดูในสองกันครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ผมเลิกละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ